เข็มห้าแบบของนักบริหาร มันมีเข็มเย็บผ้า เข็มฉีดยา เข็มทิศ เข็มขัด และก็เข็มขลัดห้าแบบนะ แต่วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องเข็มเย็บผ้าก่อนนะ เรารู้จักเข็มเย็บผ้านะครับ มันมีปลายแหลมอยู่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นรูสำหรับร้อยด้ายเนาะ นักบริหารแบบเข็มเย็บผ้าเนี่ย ตัวเองก็ต้องมีความแหลมคม มีความรู้ มีประสบการณ์ มีความสามารถเนาะ แล้วก็ลุยเข้าไปในเนื้องาน เหมือนดั่งเข็มเย็บผ้า ที่พาเส้นด้ายที่อยู่ข้างหลัง ร้อยเรียงเข้าไปในเนื้อผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆในทีมเนี่ยมีความรู้มีความสามารถ แต่ยังไม่มีประสบการณ์ อันนี้ใช้ได้เลย ด้วยกระบวนการแบบนี้ครับ น้องในทีมเนี่ยให้มีความรู้มีความเก่งในระดับหนึ่งก็พอ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียเนี่ยถ้าหัวหน้าทำงานแบบเป็นเข็มแหลมคมบุกตะลุยไปเรื่อยๆเนาะ ลูกน้องก็ทำหน้าที่ได้เพียงแค่ตามหลัง แล้วก็ยึดกับงานอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถอะไรเลย ว่าหัวหน้าเนี่ยเก่งมาก ลุยอยู่นั่นแหละ จังหวะที่มันมีไครซิส จังหวะที่มันเร่งด่วนที่ต้องรีบเร่ง ก็บุกตะลุยไม่ได้ว่ากัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้กับน้องที่เป็นเส้นด้ายอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาได้พัฒนาตัวเอง แล้วกลายเป็นเข็มอันแหลมคมถึงจะดีครับ